ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ทีม Fisherman Friend สุราษฎร์นะครับซ้อมปั่นนะครับ ฝึกสอนโดยโค้ชเกียรตินะครับ รถจอดซ้ายนะรถจอดซ้าย ความเร็วตอนนี้ปั่นอยู่ที่สี่สิบห้านะครับ วันนี้ตั้งความเร็วสี่สิบห้านะครับ นะครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สี่สิบห้านะครับ ข้างหน้าตะกร้าผมนี่มีน้ำประมาณสิบห้าขวดนะครับวันนี้เพราะเราพกน้ำมาด้วยนะครับเราจะไม่จอดไหนนะครับ วันนี้เส้นทางที่เราซ้อมก็จะซ้อมไปโอ้ย ดอนสักนะครับดอนสัก ที่ทางผู้ใหญ่ ขอความร่วมมือนักปั่นมาผมก็แจ้งให้นักปั่นทุกคนทราบแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ คอยติดตามเพจนะครับมีอะไรก็แจ้งผมได้นะครับเดี๋ยว ผมจะเป็นสื่อกลางแจ้งให้นักปั่นทราบนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันแล้วไม่ทำผิดกฎระเบียบนะครับ แถวเนี้ยมันจะมีหลุมอยู่นะครับหลุมอยู่ซ้ายมือนะครับด้านหน้านะครับ ถนนจะเป็นรอยป่าทางซ้ายนะครับเราปั่นจน จำหลุมได้หมดแล้วจำได้หมดแล้วนะครับในสุราษฎร์นี่ผมจำได้หมดแล้วครับทุกเส้นทางนะครับ ถ้าผมพาไปปั่นรับรองไม่มีตกหลุมแน่นอนครับ ทุกเส้นทางผมไปเอาหมดแล้วนะครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นถนนป่านะครับ มันเป็นสองเลนนักปั่นก็จะต้องอยู่เลน เลนซ้ายสุดนะครับไม่อยู่ไหลทางอยู่ไหลทางไม่ได้ครับไหลทางเป็นหลุมนะครับ ระยะทางยาวประมาณสองร้อยเมตรนะครับตรงเนี้ย พอถึงสะพานปุ๊บคอสะพานก็จะมีหลุมอยู่ทางซ้ายมือครับ นะเนี่ย เดี๋ยวนักปั่นเริ่มออกขวาเห็นไหมครับมันจะมีหลุมนะครับ คือผมจำได้หมดแล้วอะ <laughs> นี่ครับหลุมซ้ายมือเห็นไหมครับผ่านมาแล้วนะครับหลุม ความเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวเราไปอยู่หน้าครับ พอตรงนี้จากเนี้ยไปจะไม่มีหลุมแล้วยาวเลยครับ ก็จะไปมีอีกทีนึงตรงก่อนถึงแยก แยกกาญจนดิษฐ์ครับ หลุมจะอยู่กลางถนนนะครับ ก็ฝากกรมทางหลวงนะครับก็ ช่วยกลบหลุมให้นิดนึงนะครับ <laughs> ขอบพระคุณมากเลยนะครับ จะมีหลุมเล็กๆน้อยๆครับ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นนะครับว่านักปั่นอยู่ในเฟรมแล้วถ้ามันหลุดเฟรมต้องขออภัยนะครับ ที่พี่ถามเข้ามาว่านักปั่น นักปั่นที่ซ้อมนี่ทีมไหนคือทีมฟิชเชอร์แมนเฟรนนะครับนักปั่นทีมฟิชเชอร์แมนเฟรนสุราษฎร์ธานีนะครับ ฝึกสอนโดยโค้ชเกียรตินะครับ ยังไงยังไง ผมจะถ่ายทอดสดให้เพื่อนๆพี่ได้รับชมสักครู่นะครับสักครู่ เดี๋ยวพอออกถนนเส้น กาญจนสิทธิ์กาญจนดิษฐ์บ้านในนี่ผม จะยก จบการถ่ายทอดสดนะครับ เพราะว่าเส้นนั้นเดี๋ยวต้องคอยดูแลรถให้น้องๆเพราะว่า มันชอบมีมอไซค์ครับมอไซค์จะวิ่งย้อนศรครับวิ่งระยะทาง บางคันก็เป็นกิโลนะครับมอไซค์นะครับอันตรายนะครับ ก็เลยจะคอยวิ่งนำหน้าคอยดูแลความปลอดภัยให้น้องๆนักปั่นเรานะครับ นักปั่นเราต้องปลอดภัยครับ มอไซค์ซ้าย มอไซค์ย้อนซ้าย มอไซค์ซ้ายวิ่งเร็ว ไม้ซ้าย ไม้ซ้าย วันนี้พนมมาด้วยนะครับพนม วันละท่าก็สุขใจนะครับ <laughs> ตอนนี้ตำแหน่งเป็นหัวลากนะครับผมขี่ไกลนิดนึง มอไซค์ด้านซ้ายก็คือมอไซค์ของโค้ชนะครับ โค้ชจะคอยดูแลแล้วคอยบอกนักปั่นนะครับ อันนี้อยู่ที่โค้ชนะอันนี้ผมไม่ทราบนะ หลุมซ้ายหลุมซ้าย อันนั้นผมไม่มีความรู้นะ <laughs> ผมยังมีความรู้เรื่องถ่ายภาพนะครับ อันนั้นคืองานผมนะครับผมจะรู้หมดนะครับอันนั้นนะครับ หลุมซ้ายหลุมซ้าย เนี่ยแถวนี้จะมีหลุมครับ ก็รบกวนกรมทางหลวงนะครับกลบหลุมให้นิดนึงนะครับ หลุมมันจะอยู่ช่วงที่ระหว่างทั้งมอไซค์ทั้งทั้งรถยนต์นะครับจะต้องวิ่งผ่านมาดีนะครับ หลุมซ้ายหลุมซ้าย ไม้ซ้ายไม้ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย แม่แถวนี้มันจะมีไม้ร่วงเยอะนะครับดูครับดินร่วงอยู่เต็มเลยเห็นไหมครับ คือเลนซ้ายเนี่ยจะปั่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่ว่าเอ๊ะทำไมนักปั่นต้องปั่นขึ้นมาอีกเลนหนึ่งผมอธิบายเข้าใจก่อนนะครับเพราะว่า เลนซ้ายเนี่ยมันมีเศษวัสดุร่วงอยู่นะครับ เศษไม้เศษดินนะครับร่วงตลอดทางเลยเห็นไหมครับปั่นไม่ได้นะครับ ถ่ายทอดสดไกลนิดนึงครับไกลนิดนึง เพราะนักปั่นปั่นความเร็วสูงนะครับความเร็วสี่สิบห้านะครับ แป๊บเดียวไล่ทันผมละ ตอนนี้มอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่หกสิบนะครับ ตรงนี้เข้าสู่ถนนลาดยางใหม่นะครับตอนตรงถนนเส้นนี้ตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเคยมีหลุมนะครับที่ผมบอกว่ามีหลุมเยอะๆนะครับหลุมใหญ่นะครับตอนนี้กรมทางหลวงได้ลาดยางใหม่หมดแล้วนะครับทั้งสองเลนเลยนะครับก็ขอบคุณกรมทางหลวงนะครับ ปั่นเร็วมากนะครับ เร็วครับเร็ว เพราะผมผ่อนมอไซค์ไม่ได้ครับผ่อนปุ๊บไล่ติดตูดแล้ว ครับ แป๊บเดียวไล่ติดคันนะครับ รถจอดซ้ายนะรถจอดซ้าย รถจอดซ้าย เราจะถึงแยกกาญจนดิษฐ์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปถึงแยกกาญจนดิษฐ์ตรงนั้นจะมีรถเยอะนะครับแล้วก็มีหลุมมอไซค์วิ่งย้อนเยอะนะครับจะคอยดูแล ความปลอดภัยให้น้องๆก่อนนะครับเพราะว่าน้องๆปั่นเร็วนะครับน้องๆปั่นเร็วนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวาในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ มอไซค์จอดซ้าย